คุณเคยเห็นแพทย์แผนไทยไหม โอ้โหล่าสุดเพิ่งไปแพทย์ที่ไหนมานะ
บนรถขับรถไปส่งลูกแล้วก็อยากตด
ก็เลย
แพทย์แผนไทย
บนรถ
ใต้โต๊ะทำงาน
ออฟฟิศซินโดรมทำไง
ต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนพฤติกรรมเนี่ยเราแก้ได้ไหมถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบการปวดเมื่อย
นี่ใครเนี่ย
อ๋อ เป็นหมอเหรอครับ มีแต่คนบอกว่าผมป่วยผมป่วยกันหมดเลยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ก็เรียนเอ่อแพทย์แผนไทยมา
โอ้
อ๋อที่เขาแซวกันว่าหนูเป็นสายสมุนไพรอะไรนี่เรื่องจริงเหรอลูก
ไทย โทษนะคะ
ใช่ค่ะ
โหแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยดีกว่า
ชื่ออิงเรียนจบแพทย์แผนไทยของโรงเรียนภัทรเวชสยามค่ะอิงเรียนหมอมาสี่ปีด้วย
อืม อืม
เฮ้ย
อืม
คือเรียนแพทยศาสตร์แผนปัจจุบัน
ปัจจุบันก่อน
อืม
เราออกมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบชอบสมุนไพรตอบโจทย์กับเรามากกว่า
อืม วาระการประชุมจะมาคุยกันถึงเรื่องออฟฟิศซินโดรม
อืม
ปวดหลังปวดไหล่ถ้านั่งแบบไม่ถูกมันก็เกิดจากความเครียดแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอหลินจือช่วยไหมลูก
ช่วยช่วย
ละ
เฮ้ยอะไรมันจะครอบจักรวาลขนาดนี้
เป็นหลักเลย ใช่ก็คือทำให้อิงศรัทธาตรงนี้มากเหมือนเราซึมซับตรงนี้
โดนแหละ
<laughs> เหมือนว่าอ่าพ่อแม่ทำตรงนี้มาแล้วก็เหมือนกับไปช่วยที่บ้านเป็นมัคคุเทศก์แบบแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าความจริงแล้ว
อืม
สรรพคุณมันดีฮะ
เห็ด อ่ามันดีกว่าที่คิด
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ศรัทธานะจริงๆพวกสมุนไพรเนี่ยอ่ะมันดีมันไม่มีเคมีไง
ใช่ <laughs>
ใช่ใช่ผมก็เห็นคุณศรัทธาอยู่อ้าวส่วนใหญ่ปลูกหลินจือใช่ไหมลูกมันถือเป็นยาได้เลยเหรอลูก
ธรรมชาติ อืม
เป็นยาได้เลยค่ะ
เหรอ
เคยได้ยินสปอร์เห็ดหลินจือไหมคะไม่เคย
เคยได้ยินสปอร์แต่ว่าสปอร์เห็ดหลินจือไม่เคยลูกอาจำลองภาพการเคลื่อนไหวของสปอร์ที่ล่องลอยในอากาศทรงนี้ป่ะลูก
อืม และล่องลอยจริงก็ตอนเนี้ย
แพทย์แผนไทยคำนี้จริงๆมันคือให้หมายความว่าไง
แพทย์แผนไทยก็คือวิธีการที่วิเคราะห์โรคโดยใช้ศาสตร์ของไทยเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟใช้
ใช้ดินน้ำลมไฟด้วยเหรอ
ดิน
ร่างกาย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยออก
เฮ้ย
ลง ไฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้า
โอ้โหอย่าเลยคือใช้ศาสตร์ของดินน้ำลมไฟด้วยเหรอธาตุเหรอ
ชาติ
บางคนเป็นธาตุดินธาตุน้ำ
อืม
เออเออเออ
ธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรักษาตามอะไรที่ไม่สมดุลใช้
เออ
อืม
สมุนไพรนี้รักษา
คุณเคยเห็นแพทย์แผนไทยไหมโอ้โหล่าสุดเพิ่งไปแพทย์ที่ไหนมานะ
บนรถขับรถไปส่งลูกแล้วก็อยากตด
ก็เลย
แพทย์แผนไทย
บนรถ
ส่งเสร็จอุ้มแพทย์แผนไทยเนี่ยย้อนกลับเข้าบ้าน
ไม่ซึมเหรอทั้งนั้น
เลอะเบาะนิดหน่อยโชคดีเบาะหนัง
อย่างพี่อาร์ตเนี่ยมีปัญหาเรื่องขับถ่ายท้องเสียบ่อยสมุนไพรอะไรที่ช่วยพี่อาร์ตได้
เอ่อยาสามัญประจำบ้านที่เป็นของแพทย์แผนไทย
เออ เออเออ
คือเขาก็จะมียาที่อยู่ในกลุ่มแก้ท้องผูกแก้ท้องเสีย
อ๋อเออเออแล้วอย่างพี่อาร์ตเนี่ยนอกจากท้องเสียบางทีเป็นเรื่องของหูรูดด้วย
พี่อันไม่ค่อยอยู่เลยหลังๆ
เหรอ
อันไม่อยู่
จริงๆไม่ต้องกินเราฝึกนั่งขมิบไปเรื่อยๆครับ
feel เหมือนเรากินน้ำแน่นๆแล้วเราไม่ได้บ้วนน้ำออกแล้วแบบ
พัก
หรือบางครั้งกูตุ้มหลินจือช่วยพี่ได้ไหม
เอาหลินเจืออุดไว้
ต้องฝึก
ฝึกขมิบ
ช่วยให้ฝึกเขามีฝึก
ใช่ไหมฝึกขมิบวุบวุบ
วันละแบบร้อยที
สี่ ห้าหก
นี่ทำอยู่เหรอ เฮ้ย มึงก็ไม่ต้องนับสดๆสิวะไอ้เบิร์ดคิ้วขมวดแล้ว อย่างของหนูนี่คือปลูกเองด้วยมีฟาร์มด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นฟาร์มเขาใหญ่พาโนรามาฟาร์ม
ฟาร์มอยู่ที่ไหนลูก อ๋อเหรอ
โอ้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วอย่างพวกเล่น
น่าจะคุ้น
อาร์ โอวี ไปฟาร์มเนี่ยของหนูได้ไหม
โอ้โห เฮ้ยเบิร์ดไหลโยกเลย นี่คือมุกถูกกฎหมายมุกแรกเลยนะ
ของเยอะไหม ดาบเดิบอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหี้ยเลยหมายถึงฟาร์มปลูกเห็ด
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ๆความจริงแล้วมีไร่มะม่วงน้อยหน่าเป็นของคุณตาที่นั่นอยู่แล้ว
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
โอ
ค่ะเอาพื้นที่ข้างหน้าที่ติดถนนนะคะมา
้
อ๋ออ๋อ
ทำเป็นฟาร์ม
อ๋อ
โหมีที่ติดถนนใหญ่เลยเนี่ย
เอาที่ติดถนนด้วยนะ
ถนนธนรัตน์ใช่
ธนรัตน์เลยป่ะลูกสวัสดีครับ
เป็นรีสอร์ทด้วยนะ
เขาใหญ่พาโนรามารีสอร์ทใช่
พาโนรามาเหมือน
สวัสดีครับคนอยากทำฟาร์มเห็ดเนี่ยใช้พื้นที่เยอะไหม
ถ้าเริ่มต้นอย่างที่คุณพ่อเคยแนะนำก็คือในห้องน้ำคือมันจะมีแบบให้ซื้อเป็นชั้นใช้ก้อนเห็ดไปวาง
เออเออ
อ่า
แล้วเราต้องรดน้ำ
ไม่ต้องขอแค่อยู่ที่ชื้น
อาร์ตพอมีที่ชื้นชื้นแนะนำ
ไหม
ล่ะ
ไหม
มันมีแต่มันไม่พอสำหรับเห็ด
เพราะตรงนี้ก็มีอยู่แล้วดอกหนึ่งด้วย
ใช่นี่มีคนบอกว่าทำเป็นเล่นไปคนตามเพจเขาใหญ่พาโนรามาเกือบสองแสนนะ
อืม
ใช่มัน
โอ
โอ
มันเป็นสถาน้ที่นอกจากเห็ดลิ้นจือมีปลูกอะไรบ้างไหมครับ
้ มีเห็ดหลายชนิดเลยนางฟ้านางลมเห็ดยานางิ
ออรินจิ
เห็ดเปาฮื้อเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนู
หูหนู
อืม
เผือก
เฮ้ดูดูเพื่อนป่ะ
พูดเห็นหนูเปลือกหนูเขินทำไมล่ะฮะหนู
ออรินจิ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เองไม่เหรอคะ
แล้วคิดว่าจบเท่านี้เหรอ เขาทำเป็นที่ปรึกษาสุขภาพ
ทำไมอ่ะ
ทำธุรกิจรีสอร์ทถ่ายแบบเสื้อผ้าอีกต่างหาก
ทำรีสอร์ท
โอ้โห
นั้น
อืมค่ะพอหลังจากโควิดสักพักหนึ่งอะค่ะก็แบบว่าเอยอยากเที่ยวมากแบบก็ไปต่างจังหวัดก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ลงแล้ว
เริ่มได้ไงเริ่มได้ไง
อืม
คนก็เห็นเออ
ชวนมาทำอะไรอย่างนี้
ใช่
ชอบงานไหนที่สุด
ก็ชอบเรื่องสุขภาพเนี่ยแหละเราได้ช่วยเขาให้เขาหาย
อ่า อ่าระหว่างนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาสามารถตอบได้นะ ขอเบอร์หน่อยจะซื้อเห็ด
จริงเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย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 
จริงเปล่า
ค่ะเข้าไปที่เพจเขาใหญ่พาโนรามาฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เห็นอะไรลูก
ครับเออรบกวนคุณหมอ
อืม คุณหมอต้องใส่แว่น
ลองอ่าไปแว่น
กินข้าวแล้วอิ่มมีวิธีแก้ไหมครับ
แดกให้น้อยลงครับ
เผลอกินอิ่มไปแล้วมีสมุนไพรตัวไหนช่วยให้ท้องมันโล่งขึ้นไหมครับ
อีโนเหรอคะอีโน
อ่าใช่
อ๋อมีสมุนไพรเหมือนกันจริงเขาบอกตะไคร้อ่ะช่วยได้
เหรอ
ให้อ้าแล้วเอาตะไคร้อ่ะล้วงคอ
ขิง
เฮียนิ้วชี้ก็ได้นะ
แล้วเรื่องสุขภาพจิตใจช่วยได้ไหมครับ
ก็มาปรึกษาอิงก็อาจจะช่วยได้
อ้าวระวังนะ
อืม
คุณพ่อดุไหม
ได้
เออ
อาปาดุไหม
ไม่ค่อยดุพ่อไว้หนวดแล้วค่ะตอนนี้ไม่ค่อยดุหรอกใช่
พ่อห่วงว่า โอ้โห สวัสดีครับ คุยเรื่องไลฟ์สไตล์บ้างไปพักผ่อนชอบเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
ว่างๆว่าง
ทะเลค่ะแต่ว่าถ่ายรูปที่ทะเลอะไรเงี้ย
อ๋อ บิกินี่ไปกี่ชุดครับ
โอ้โหไม่ไม่ค่อยใส่แนวนั้นแต่ว่าจะใส่แนวเสื้อครอปมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดชุดแล้ว
อืมอืม
ๆอืม
ก็แบบถ่ายปุ๊บเปลี่ยนถ่ายปุ๊บเปลี่ยนก็มี
อืมช่วงนี้ต้องถามถึงความสัมพันธ์แล้วล่ะมีใครเอาชนะใจคุณอาปาได้หรือยัง
ก็มีแบบคุยคุยบ้าง
อ้าวระวังนะวันนี้ขอบคุณคุณอิงด้วย
ครับผม
ขอให้กิจการรุ่งเรืองเห็ดงอกแล้วงอกอีกบานยิ่งกว่าเห็ดใดๆบนโลกใบนี้
เหตุใดๆ
โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
มีเทียบเทียม
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา